สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่ช่อง LinZoKids กันนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือพี่ฟ้าใสค่ะ
ค่ะ พี่ฟ้าใสแนะนำตัวหน่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะลูก
อเมซอน
<laughs> อเมซอน
ไม่ใช่อเมซอนอเมซอน คาเฟ่
คาเฟ่ใช่ไหม
ไม่ใช่อเมซอนอเมซอนนั่นมันมีอนาคอนด้าแล้ว
กาแฟนะกาแฟคลองขุดไม่ใช่นะกาแฟอะไรนะ
ไม่ป่าอเมซอนไงนู่นป่าอเมซอนอ่ะ
ร้าน อ่า กาแฟบ้านแคมป์อืม บรรยากาศเป็นไงบ้างคะลูกอ่ะ พี่ฟ้าใสไปไหนแล้วเนี่ย หืม
พี่ฟ้าใสอยู่นู่น
โอ้โห บรรยากาศเป็นไงบ้างคะฟ้าใสวันนี้คะลูก
อากาศดีนะพอเย็นค่ะน้ำก็เย็นดีตอนนี้เปียกหมดแล้วเนี่ยพอฟ้าใสเนี่ย
น้ำเย็นมากดูบรรยากาศครับ เราอยู่ในคลองครับวันนี้ โอ้โห โอ้โห เล่นน้ำได้ครับ นั่งกลางคลองได้เลยครับ อืม
โอ๊ยทางโน้นนี่แหละเจ๋ง
เด็กมีความสุขสนุกมากกับการเล่นน้ำครับ ของยังไม่ได้สั่งเลยนะครับ <laughs> อืม โอ้โห มีความสุข มีความสุข นี่ครับ มีพี่ปุ๊กับพี่นกด้วยครับ เป็นแขกรับเชิญวันนี้ นี่ครับ อืม นี่ครับบรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศาครับ มียุงด้วยครับ นี่บรรยากาศโดยรอบครับ อ่า น้ำใสครับ เห็นตัวปลา นี่ ปลาตีนครับ
ไหนอะปลา ปลาอยู่ไหนอะ
นี่ไงลูก
เอ้า นอรอย
อืม โอเค
ไหนอะปลา
นี่ปลาตีนไงลูก
ไม่เห็นปลาตี
น่าหนูลงมองลงไปที่เท้าสิ เจอไหม
ไม่เห็นเลย
นี่ที่เท้าหนูไงปลาตีนอ่ะ
นี่อะไรสีดำๆอะ
อ๋อ ใบไม้
ปลาตีนเหรอคะ
ปลาตีนค่ะ
อยู่ไหนไหนอะ ไหนปลาตีนไหน
ไหนพูดพูดถึงพูดถึงบรรยากาศสิคะ ฟ้าใสว่าเป็นไงบ้างคะตอนนี้
เย็นน้ำก็เย็น
น้ำเย็นมากใช่ไหม
จะล้มแล้วโอ้ แม่จ๋าโอ้ย โดนวันนั้นยังฟ้าสายเปียกเลยแม่เปลี่ยนชุดใหม่ได้ไหมหนูอยากดำแล้ว
ชักดำเลยเหรอคะ
นั่งแล้วนะ ไม่เป็นไร หนาวก็แล้วไป
อืม
นั่งแล้วนะพี่ดิน
โอเค เดี๋ยวเราไปสั่งเมนูดีกว่าครับว่าที่ร้านมีอะไรให้เรากินมั่ง โอเคครับ
มาเล่นตรงนี้ดีกว่าลูก
อื้อหือโอ้โหฟ้าใสลงไปแล้วค่ะ นี่ครับ บรรยากาศคนเล่นน้ำ โหฟ้าใสเล่นไม่ลุกเลยค่ะลูกหืม
อย่าสาดแรง
อือหือ
เฮ้ย
แม่บอกแล้วว่ายังไงก็ต้องเปียก เอาเถอะเล่นมาเถอะ มีชุดอยู่ ฟ้าฟ้าอย่าไปไกลนะ มันเผื่อมันมีงูแล้วฟ้าก็จะไม่ ไม่เห็น
มันลึกกว่าอีก
ตรงนั้นมันลึกใช่ไหมคะ
โอ้ฟ้าใสน้ำเข้าหน้าแล้วมิลิน
เช็ดก่อนฟ้าใสมาเช็ดหน้าก่อน มาหาแม่ก่อน ก็เหมือนกันเอาเอาทิชชู่เช็ดน้ำลายไหล
โอ้โห เล่นกันสนุกสนาน
มา